สนับสนุนโดย Pro Bike We Believe in a Healthy World การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า Subaru Forester มีแค่ใจก็ไปถึง บริษัทนายเอสเตทจำกัด
สวัสดีครับได้เวลาแล้วครับกับรายการปั่นสนั่นโลก Giro d'Italia 2016 นะครับครึ่งชั่วโมงเต็มๆกับไฮไลท์ของการแข่งขันจักรยานแกรนด์ทัวร์รายการแรกของปีที่ประเทศอิตาลีนะครับเจอทุกวันครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีแล้วก็วันอาทิตย์ในเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งเช่นเคยนะครับอยู่กับผมภาคยศภาคแล้วก็พี่หนึ่งพรพรหมครับสวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณป้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้การแข่งขันนั้นขึ้นเขาลงห้วยพอสมควรแข่งขันในสกีรีสอร์ทโด่งดังนะครับ ส่วนใหญ่สถานที่ที่แข่งขันนั้นจะเป็นที่เหมาะสมสำหรับเล่นกีฬาฤดูหนาว แต่ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนก็จริงนะครับ อย่างไรก็ตามการแข่งขันจักรยานและกีฬาชนิดอื่นสามารถแข่งขันได้ และการแข่งขันสเตจเมื่อคืนรับรองได้ว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับหลังจากพักกันไป1วันเมื่อคืนนี้กลับมาบู๊กันอีกรอบนะครับแต่ก่อนจะไปชมไฮไลท์ของการแข่งขันสเตจ 16 นั้นยังคงมาลุ้นรับของรางวัลกันได้นะครับคำถามของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชอบการปั่นหรือว่าการแข่งขันสไตล์ไหนใน Giro d'Italia มากสุดครับไม่ว่าจะเป็น
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
sprint
สปรินต์
time trial
หรือว่าจะเป็นปั่นขึ้นเขา
ขึ้นเขาทางราบได้หมดนะครับตอบมาเลย
ส่งเข้ามานะครับ 4642626 นะครับในการลุ้นรับของรางวัลนะครับทั้งของรางวัลประจำวันไม่ว่าจะเป็นทางด้านหมวกนะครับผ้าคลุมหน้านะครับแล้วก็เสื้อยืดด้วยนะครับแจกกันวันละ10ตัวในช่วงท้ายของทัวร์นาเมนต์ครับและก็ยังคงสามารถสะสมลุ้นรางวัลใหญ่คุณผู้ชมครับก็คือเสื้อจักรยานลิขสิทธิ์ของแท้จากทางรายการ Giro d'Italia ครับแจกกันทั้งหมด8ตัวชมพูแดงขาวแล้วก็น้ำเงินครับและนี่คือของรางวัลใหญ่สุดที่อยู่ข้างๆผมครับจักรยานคันนี้จอดมาตลอดเกือบ1เดือนที่ผ่านมากับจักรยานเทรค 1.2 CS2 มูลค่า 31,000 บาทแจกให้กับผู้โชคดีกันไปในช่วงจบทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับร้านจักรยานโปรไบค์แล้วก็บริษัทบูมไซคลิสจำกัดด้วยแต่เมื่อวานนี้มีรายชื่อผู้โชคดีไปดูกันครับว่าใครนั้นได้ของรางวัลอะไรกลับบ้านกันไปบ้างครับ นี่ก็เป็นรายชื่อผู้โชคดีของเมื่อวานนี้ครับไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับผ้าคลุมหน้ารวมทั้งเสื้อยืดครับติดต่อมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นด้านล่างนะครับ 02 338 3886 เพื่อยืนยันสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะครับติดต่อเข้ามาในวันแล้วก็เวลาทำการครับจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับนี่ก็คือเสื้อยืดเทรคนะครับแจกกันวันละ 10 ตัวรวมทั้งหมวกวันละ 2 ใบแล้วก็ผ้าคลุมหน้าวันละ 1 ผืนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับไปดูกันเลยครับกับการแข่งขันสเตจ 16 บอกได้ว่าบู๊กันมันสะใจแน่นอนครับ
ตอนเช้าอุณหภูมิก็ประมาณ 20 องศาเซลเซียสนะครับ มีลมพอประมาณครับ 8-10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่บนเขาเนี่ยอุณหภูมิต่ำนะครับ 10 กว่าองศา มีแต้มสะสมสูงสุดให้ชิงกัน 37 แต้มครับ และมีโบนัสพิเศษ 30 วินาที สำหรับผู้ที่เข้าตำแหน่งดีด้วยครับ
ครับเส้นทางจากเบรซานโนเน่นะครับไปยังอันดาโลนี่คือเป็นระยะทางที่สั้นกว่าปกติพอสมควรครับเพียงแค่132 กิโลเมตร
ใช่ครับ แต่ว่า stage แบบนี้มันท้าทายตรงภูเขาแล้วครับ ออกสตาร์ทกันที่บริเซนนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่สวยงามใน
Category 2
จังหวัดชื่อโบ
Valle della Paganella as Damien Howson
ซาโน กีฬาฤดูหนาวนิยมเล่นกันมาก และมีพื้นที่สูง
gives up the ghost. He's done so much work trying to bring
จากระดับน้ำทะเลเยอะครับ
ครับภาพตัดกลับมา ที่ 20 กิโลเมตรสุดท้าย
to this group.
อันนี้ผ่านเขาลูกแรกไปแล้วนะครับพัสโซเดลาเมนโดล่านะครับนี่กำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวต้องเจอเขาอีก 2 ลูกแล้วจะไปจบบนยอดเขาครับก่อนจะเข้าการแข่งขันเสร็จนี้คนที่นำเป็นคองเสื้อชมพูอยู่ก็คือเซเฟนคอยชวิกจากลอตโต้เอ็นแอลจัมโบ้นำเอสบันชาเวสจากโอริกาคุณเอ2นาที 12 วิแล้วก็อันดับ 3 เป็นวินโซนิบาลี2นาที 51 วิอีกหนึ่งตัวเต็งครับอเลคันโดบาเบเด้นั้นอยู่ที่ 4 นะครับตามหลังอยู่ 3 นาทีครึ่งครับ
นี่คือกลุ่มของเอสตบันชาเวสนะครับ
The test place.
จริงๆแล้วแถวนี้เนี่ยมัน
They are doing a good ride here.
เป็นแหล่งที่ผสม ผสานวัฒนธรรม
If you believe those time gaps, it's coming down to something like
ระหว่างยุโรปตอนเหนือ และ
10 seconds.
ทางวัฒนธรรมเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับ
สถานการณ์ในตอนนี้ตัวเต็งทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนิบาลี่และบาบาเดนั้นเริ่มโดนคอยชวิกทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆครับวันนี้เหลือเพียงแค่ไม่กี่ stage ในการที่จะบู๊หวังจะกลับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มผู้นำนะครับก็ต้องพยายามที่จะช่วงชิงเวลากันให้ได้เต็มที่นะครับเพราะว่าตอนนี้ม้ามืดอย่างคอยชวิกนั้นเริ่มจะยืดระยะเวลาทิ้งห่างไปเรื่อยๆครับ
ผมกำลังถามเรียกม้ามืดไหมเป็นม้ามืดจริงนะครับโคชวิกไม่มีใครคิดว่า มาถึง stage ที่
He's not getting any help, Chavez, is he, from Majka and Pozzovivo?
16 แล้วเขาจะครองเสื้อสีชมพู นี่เป็นกลุ่มที่ ตามมาครับมีนักปั่นดีๆมากมายครับรวมถึงรา
Despite their poker faces, it looks like they're pretty close to being all three of these riders in fact behind.
ฟาไมกาและก็เอส วันชาเวสเองด้วยครับ
ครับแล้วก็อีกหนึ่งคนคันตรงกลางนะครับก็คือโดมินิโกโพสโซวิโวนะครับเป็น ace ของ AG2R ลามอนเดียลครับ
แกก็ยัง top 10 GC นะเวลาโดยรวมทั้งหมดนะครับนี่คือกลุ่มผู้ตัวเต็งครับแถวนี้มีสกีรีสอร์ทและมีทะเลสาบสวยงามมากๆนะครับอเลฮันโดร
ครับ
เวลเวร์เดครับตัวเต็งของมูวีสตาร์เริ่มจะมีการขยับทำเวลาขึ้นมาแล้วครับ
แต่พอยิงปุ๊บคนที่เกาะล้อตามแบบเหนียวหนึบครับก็คือคอยชวิกครับเสื้อชมพูเขาไม่ปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดครับถือว่าเหนียวมากๆคนนี้
โคชวิกเองครองเสื้อสีชมพูตอนนี้นะครับแต่ว่าเวลเวร์เดเป็นตัวเต็งเวลเวร์เดไม่เคยชนะ stage ในการแข่งขัน Giro d'Italia เลยปีนี้เป็นปีแรกที่เข้าแข่งขันอายุก็ใกล้หลักสี่เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วถ้าเขาชนะได้ในวันนี้ก็ยังไม่ใช่นักกีฬาที่อายุมากที่สุดที่ชนะ stage ของจีโร่เคยมีนักกีฬาที่ชนะ stage จีโร่ปีที่แล้วอายุ 37 ปีมาแล้วนะครับเวลเวร์เดเพิ่งจะ 36 ปีเอง
ครับแต่ก็เป็นการแข่งขันในการแข่งขันแกรนด์ทัวร์ Giro d'Italia ครั้งแรกของตัวเขาครับเพราะว่าปกติแล้วจะไปลงที่ตูเดอฟองกับลงที่ลาโบต้าสเปนประเทศบ้านเกิดมากกว่านะครับแต่เพิ่งจะคว้าแชมป์แกรนด์ทัวร์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวครับก็คือลาโบต้าที่สเปนในปี 2009 ที่เหลือก็ติดอันดับ top 3 top 5 มาตลอดนั่นแปลว่าผลงานของเขานั้นในระยะยาวในช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะค่อนข้างสู้คนอื่นกันไม่ค่อยได้
ใช่ครับเมื่อสักครู่ตัดภาพไปที่วินเซนโซ นิบาลีนะครับตามรายงานแต่เราไม่ได้มีภาพวินเซนโซ นิบาลีในช่วงแรกเนี่ยรถจักรยานของเขามีปัญหาทีมต้องช่วยประคองหลังจากนั้นทีมงานแอสตาน่ามาเอาจักรยานคันใหม่ให้นะครับ ทีม service ก็มากับรถยนต์แล้วก็ตอนนี้ได้จักรยานคันใหม่แล้ว แต่ว่านิบาลีโชคร้ายหลายครั้ง เคยมีอาการโซ่หลุดด้วยนะครับ จริงๆแล้วการแข่งขันรายการนี้ก่อนจะเริ่มต้นขึ้นนิบาลีคือเต็งหนึ่งของการแข่งขัน แต่ปั่นไปปั่นมาถ้า stage นี้พลาดอีกเห็นทีจะลำบากครับ
และที่สำคัญจะกลับไปแก้มือในตูร์เดอฟรองซ์ก็ไม่ได้นะครับตูร์เดอฟรองซ์นั้นแอสตาน่าวางฟาบิโออารูไว้เป็น ace ของทีมครับดังนั้นก็ต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีสู้ขาดใจกันในจิโร่นี่แหละครับของทางด้านวิเรนโซนิบาลี ace ของทีมแอสตาน่านะครับแต่ก็มีข่าวลือนะครับว่าเขานั้นอาจจะย้ายออกจากทีมแอสตาน่าไปเพราะว่ามีปัญหาไม่ลงรอยกันอยู่พอสมควร ขัดแย้งกันระหว่างสองขั้วในค่ายของทางด้านทีมแอสตาน่าครับเป็นทีมที่มีปัญหาอยู่เสมอๆนะครับ
ปัญหาอาสนามีทั้งในทีมแล้วก็นอกทีม
เดี๋ยวปัญหาเรื่องโดปด้วย
ใช่ แต่จริงๆแล้วนิบาลี่เองเนี่ยเป็นนักปั่นที่เก่ง ถามว่ามาลงรายการนี้เนี่ยเขาก็น้อยใจนิดๆนะ แต่จะความที่เป็นอิตาเลียนก็อยากจะชนะในบ้านเกิดของตัวเองครับ เพียงแต่ว่ารายการที่ใหญ่ที่สุดแน่นอนครับตูร์เดอฟรองซ์ในเดือนกรกฎาคม ตอนนี้ให้ฟาบิโออารูซึ่งเป็นดาวรุ่งของทีมไปลงแทน และอย่าลืมว่าอารูก็เป็นอิตาเลียนเหมือนกันนะ
ครับ 13 กิโลเมตรสุดท้ายตอนนี้อยู่ในช่วงการปั่นขึ้นเขาลูกรองสุดท้ายนะครับ ในช่วงท้ายจะมีเขาด้วยกัน 2 ลูกนะครับ category 2 แล้วก็ category 3 ช่วงเส้นชัยนะครับ
ใช่ครับ
ฝ่ายที่ขึ้นได้ก่อนลงได้ก่อนนะครับ ก็จะมีโอกาสทิ้งห่างคู่แข่งได้ค่อนข้างไกล
กราฟิกวันนี้ค่อนข้างแปลกไหมจะเห็นตัวเลข percentage หรือว่ามีร้อยละอยู่ข้างหลังนั่นคือความชันของเขานะครับ
ตอนนี้นิบาลี่ครับอยู่กลุ่มที่หลุดลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าโดนกลุ่มหน้าทิ้งไปกลุ่มนี้นะครับก็มีพอสโซวิโบครับบ๊อบจุงเกลอูลิซี่นะครับจากลัมเพเมริดานิบาลี่รวมทั้งเฟอร์ซานอฟด้วย
แล้วก็เอสบันชาเวสด้วยนะครับ
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ของเสื้อสีชมพูบ๊อบทางครูชวิกไปได้ดีมากๆครับครูชวิกเองปั่นนิ่งมากๆ ดูแล้ว ต้องยอมรับเลยว่าเขาไม่ธรรมดา จริงๆแล้วในช่วงแรกของ stage นี้ที่ทางมันยังไม่ได้ขึ้นเขาเนี่ยปั่นกันเกือบ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มาถึงขึ้นเขาช่วงท้ายล้าก็ล้าความเร็วก็ไม่สูงครับโอนิบาลีพยายามจะขึ้นอีกเครื่องหนึ่งคุณภาค
ครับตอนนี้กลุ่มหน้ามีกัน3คันนะครับก็คืออเลคันโดบาเบเดจากโบบี้สตาร์นี่หวังว่าจะขึ้นมาติด top 3 ในโพเดียมให้ได้นะครับแล้วก็ยังมีอินูสคาลินจากคาตูชารวมถึงสตีเฟนคอยชิวิกจากลอโต้เอลจัมโบด้วยหนีกันไป 3 คัน นี่คือกลุ่ม GC ของแต่ละทีมนะครับวันนี้เราจะไม่ได้เห็น breakaway ออกมาทำเกมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันนี้ GC นั้นโอ้โหยิงกันหนักหน่วงมาก
ราฟาไมก้ากับริโอเบเดอร์รูรานั้นผลงานไม่ดีในการแข่งขัน stage นี้นะครับโดนทิ้งไปเยอะครับ นี่ความเร็วเฉลี่ยจากเกือบ 50 หรือประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าทางมันขึ้นเขาในช่วงท้ายอเลฮันโดรเวลเวอร์เดครับอยู่ข้างหน้าตามด้วยสตีเฟนคริชวิกครับ
นี่ก็เป็นนักปั่นจากแลมเพลเมลิด้านะครับน่าจะเป็นเดียโกอุลิซี่นะครับนี่แหละครับคว้าแชมป์ไปแล้ว2
ใช่
stage ในการแข่งขันปีนี้ครับก็ถือว่าผลงานใช้ได้ทีเดียวครับ
ถือว่าเป็นคนที่ sprint ได้ดีด้วยนะครับสกายจริงๆแล้วในการแข่งขันจีโร่คงไม่ได้หวังอะไรแล้วล่ะ คงจะต้องไปลุ้นคริสฟูมในการแข่งขันตูร์เดอฟรองซ์ครับ
น่าสนใจมากๆนะครับกับครอยชวิกเพราะว่าเป็นคนที่ปั่นคนเดียวมาตลอดไม่ได้มีเพื่อนร่วมทีมช่วยเหลือนะครับไม่ได้มีดาบ2ดาบ3ของทีมเหมือนอย่างทางด้านบาเบเด้นะครับที่ก็ยังมีอามาดอร์ช่วยเหลือหรือว่าแอสนานั้นก็ทางมีนิบาลี่แล้วก็ยังมียาขอบฟูแซงด้วย
กลุ่มของชาเวสขยับขึ้นมาได้ดีนะครับแต่ว่ายังไม่ทันโครชวิกแล้วก็อเลฮันโดร เวลเวอร์เดต้องยอมรับเลยว่าทีมของเขานั้นชื่อชั้นเป็นรองทีมใหญ่แต่ว่าโครชวิกผมว่าตอนนี้คุณภาคกำลังใจเขาดีแล้วก็ได้ใจปั่นแบบได้ใจตัวเองขึ้นมาครองเสื้อสีชมพูแบบที่ไม่มีใครคาดคิดบรรดาตัวเต็งหลายคนสลับกันมีปัญหาเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสทองของโครชวิกที่จะได้แชมป์ Giro d'Italia 2016 ครับ
เขาจะไม่ประมาทแล้วก็สู้ถึงวันสุดท้ายครับ
ถูกต้องครับต้องเต็มที่นะครับไอ้ช่วงที่ยากมันคือช่วงที่ 19 และ 20 นี่เพิ่งเป็นช่วงที่ 16 เองนะครับแต่อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันในช่วงนี้อาจจะมีผลโดยรวมกับเวลารวมทั้ง 21 ช่วงครับ
ครับดูกันว่าการแข่งขันแกรนด์ทัวร์ครับแม้ว่าคุณจะนำห่าง3นาที4นาทีแต่ถ้าคุณรถพังครับคุณล้มเนี่ยคุณหลุดได้ง่ายเลยนะ
ถูกต้อง
ไม่มีอะไรที่คุณจะรับประกันได้นะครับว่าคุณจะนำห่างเท่านี้และคุณจะรับประกันการคว้าแชมป์ได้เลยไม่มีทางเด็ดขาดกับแกรนด์ทัวร์ครับ
นี่แหละครับ3คนที่นำการแข่งขันอยู่ในตอนนี้
ครับ
อ้าวมีการสลับแล้วครับตอนนี้
ก็ผลัดกันขึ้นมาลากบ้างนะครับช่วยเหลือกันครับ tag team กันชั่วคราวนะครับ3คนครับซาคลินคาตูชาบอลเบเด้จากโมบี้สตาร์แล้วก็โคยชวิกจากลอตโต้ NL จัมโบ้ครับตัดกลับมาที่เอสบันชาเวสจากโอลิก้า11ครับพยายามจะลากกลุ่มที่ตามหลังอยู่นะครับ
เขาอาจจะต้องยิงไปคนเดียวแล้วล่ะ ดูแล้วคนอื่นล้ามากๆครับแต่เอสตันชาเวสเป็นตัวเต็งคนหนึ่งนะครับหลังจากการแข่งขัน stage ที่ 14 ผ่านมาฟอร์มดีมากๆจริงๆแล้วในการแข่งขัน stage นี้เนี่ยมีนักกีฬาไม่ได้สตาร์ทคนหนึ่งคือเดวิดเดลาครูสนะครับจากสเปนสังกัดเอติควิกสเต็ป
ครับแล้วก็ในช่วงแรกครับก็ปรากฏว่าก่อนที่จะถูก GC รวบจับนะครับก็มี breakaway ขึ้นมาคว้าแชมป์ในการทั้ง intermediate sprint นะครับแล้วก็ขึ้นของเจ้าภูเขาได้นะครับก็คือเดวิดโลเปสกาเซียครับขึ้นเขาลูกแรกจากทีมสกายครับได้แต้มไป15แต้มครับแต่ว่าเขาลูก2นั้นก็เป็นคอยชวิกที่เก็บแต้มไปอีก15แต้มครับ
เขาลูก 3 เป็นอเลฮันโดร เวลเวอร์เดนะครับ sprint 2ช่วงแบ่งกันไประหว่างมาโกโกดานจากอิตาลีแล้วก็เดียโกอูลิซีบูล้างผลาญเป็นเวลเวอร์เดเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูครับ
จะเห็นได้ว่ามีรถ service นั้นคอยตามประกบนักปั่นตลอดนะครับเพื่อมีเหตุฉุกเฉินก็จะช่วยเหลือได้ทันเวลานะครับโดยจะมีวานจักรยานของเอของทีมเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งที่ใกล้สุดในการดึงลงมาได้
ใช่ครับ เมืองสวยจริงๆครับที่นี่เป็นสกีรีสอร์ท
ตอนนี้ขึ้นสู่ตอนเหนือของอิตาลีแล้วเดี๋ยวจะมีแวบไปฝรั่งเศสอยู่นิดนึงรวมทั้งไปสวิสด้วยนิดนึงด้วยแล้วก็กลับมาที่อิตาลีในเส้นชัยที่เมืองตูรินนะครับ
ครับ
stage ที่ 21 นะครับ
จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยดูซาคารินดีมากๆผมมาเห็นใจกันเลยนะจริงๆถ้าซาคารินไม่พลาด2ช่วงอย่าง time trial ที่แกพลาดอะล้มตั้งหลายทีแกมีสิทธิ์ที่จะลุ้น
ครับ
GC หรือว่า
อย่างน้อย top five top three นะครับมีโอกาสนะครับถือว่าเป็นคนที่น่าจะฟอร์มดีที่สุดนะครับรองมาจากโครชวิกในกลุ่ม
อันดับ หนึ่ง ถูกต้อง
GC ด้วยกันเพราะว่าคนอื่นอย่างนิบาลี่หรือว่าโบเบเดนั้นก็มีเศษที่หลุดไปช่วงๆเหมือนกัน
คงเส้นคงวาครับอิโนซาคารินหนุ่มรัสเซียสังกัดทีมกาตูชาเข้ามาในเมืองแล้วนะครับแต่อีก10 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไปนะครับแต่ผมรับรองได้ว่า stage นี้ลุ้นกันถึงตอนท้ายก่อนเข้าเส้นชัยเลย
ลุ้นกันนะครับว่าอันดับผู้นำนั้นจะมีการลดช่องว่างลงมาลด gap ลงมาหรือเปล่ากับของสตีเฟนคอยชวิกลุ้นกันในช่วงหน้าครับ ยังคงอยู่กับผมแล้วก็พี่หนึ่งนะครับในช่วงที่ 2 ของปั่นสนั่นโลก Giro d'Italia 2016 stage ที่ 16 นะครับคุณผู้ชมยังคงสามารถส่ง SMS นั้นมารุ้นรับของรางวัลประจำวันกันได้ แล้วก็ของรางวัลใหญ่ของรายการของเราครับนี่ครับคือจักรยานเทรค 1.2 CS2 มูลค่า 31,000 บาท อีกเพียงแค่ไม่กี่วันก็จะปล่อยจากผมไปสู่มือของคุณผู้ชมแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีนั้น ส่งเข้ามาได้ครับ 4642626 นะครับคำถามของวันนี้ครับคุณผู้ชมชอบการแข่งขันสไตล์ไหนในการแข่งขัน Giro d'Italia มากสุดจะเป็นการแข่งขัน sprinter หรือว่าการแข่งขันปั่นขึ้นเขา หรือว่าจะเป็นการแข่งขันพวก time trial จับเวลาก็ได้
บอกได้หมดนะครับ
บอกได้หมดนะครับเอาละครับไปดูในช่วงท้ายครับของการแข่งขันเสร็จนี้ใครจะคว้าแชมป์ครับ
ทุกประเภท ผู้นำตอนนี้มี 3 คนที่เกาะกันอยู่นะครับเสื้อสีชมพูเป็นคนที่ครองเวลาอันดับที่ 1 นะครับสตีเฟน คุชวิกจากเนเธอร์แลนด์สังกัดทีมลอตโต้เอ็นเอลจัมโบอิโนสคารินครับเสื้อสีแดงจากกาตูชารัสเซียและอีกคนหนึ่งก็คืออเลนฮอนฮันโดรเวลเวอร์เดนักปั่นสเปนจากทีมมูวี่สตาร์กลุ่มที่ตามมาจะอยู่จอทางด้านขวามือของเรานะครับมีเอสเตบันชาเวสด้วยรวมไปถึงยูลิซี่บ๊อบจุงเกิลซึ่งมีโอกาสได้รางวัลนักปั่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมราฟาไมกาและก็นิบาลี
ครับ ก็วันนี้ดูกันว่า 3 คนนี้ใครจะได้คว้าแชมป์ stage นะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ในช่วงแรกอิดูเซคลินนี้วันนี้บู๊แล้วก็ยิงงานต่อเนื่องเลยครับเป็น ace ของทีมคาตูชานะครับแต่ว่ายังคงไม่มีผลงานในปีนี้นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยวาเวร์เดยังไม่เคยชนะในจีโร่เลยคนสเปนคนแรกที่ชนะในการแข่งขัน Giro d'Italia คือ เบอร์นาร์โด รูอิสในการแข่งขันปี 1955 ซึ่งตรงกับวันนี้เมื่อ 61 ปีที่แล้วเป๊ะเลยครับ
นี่เป็นโอลิก้ากรีนเอนะครับเอสบันชาเวสนะครับตามมาด้วยเทรกเซกาเฟโดนะครับคนนี้ครับวินเซนโซนิบาลีหลุดกลุ่มมาอีกแล้วครับ
ร่วงหมดโอ้โหแบบนี้อาการหมดเลยครับนิบาลี่หมดครับโดนกลุ่มของชาเวสทิ้งห่างออกไปครับในขณะที่หัวแถวก็ยิ่งทิ้งห่างเขาก็ออกไปอีกครับ
โอ้โห สมัครสมานสามัคคีกันมากครับในช่วงเวลานี้แต่นิบาลีทำไมอยู่คนเดียวอย่างนั้นล่ะครับ
โอ้นิบาลี่หมดจริงๆครับ
เหลืออีก2คันครับมีพอสวิโวอยู่ด้วยนะครับ2คันครับ ace ของ AG2R นะครับ
แต่เขาไม่ต้องการอยู่ในตำแหน่งนี้แน่นอนครับ
ครับกลายไปหลุดไปอยู่กลุ่ม3นะครับกลุ่ม2ก็คือกลุ่มของเอสบันชาเวสครับ
คุชวิกนั้นในการแข่งขัน2 stage ที่ผ่านมาขึ้นโพเดียมตลอดนะครับทั้งที่โควาร่าและก็แอลเดลซีเซ่รวมถึงที่อันดาโลจะกำลังจะขึ้นโพเดียมเป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกันครับไม่ธรรมดาเลยนะครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม2นะครับมีบ๊อบยุงเกลนะครับจากเอทิควิกสเต็ปนะครับแล้วก็มีราฟาลไมก้าครับจากทิงคอฟนะครับที่ปั่นตามกันมาอยู่นะครับรวมถึงดิโก้อุลิซี่แล้วก็เอสบันชาเวสด้วยนะครับที่เป็นกลุ่ม GC หลักๆนะครับ อยู่กัน6คันครับเป็นกลุ่มที่2ที่ตามหลังอยู่26วินาทีครับ
กลุ่มนี้แย่งอันดับที่ 4 5 6 กันนะครับ 1 2 3 น่าจะแบเบอร์แล้วแต่จะเป็นใครคุชวิกเองเนี่ยแม้ว่าจะนำตอนนี้ได้เสื้อสีชมพูแต่ว่ายังไม่เคยชนะ stage ในการแข่งขันจีโร่เลยนะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าในกลุ่ม 3 คนที่หลุดไปนะครับ ปรากฏว่าถ้าเกิดจะเอาจริงๆเนี่ยในช่วงของกลุ่ม GC ที่จะวัด sprinter หรือวัดความเร็วปลายเนี่ยมันจะบัลเบเด้ที่มีโอกาสได้เปรียบมากกว่า
เพราะว่าเป็นลักษณะของมือ sprint และก็ลักษณะของ time trial ที่ดีกว่าเพื่อนนะครับ
ใช่ครับก็จะได้เปรียบกว่า 2 คันที่เหลือนะครับ
นักแข่งสเปนชนะ stage ในจีโร่มาทั้งหมด 105 ครั้ง นี่จะเป็นครั้งที่ 106 หรือเปล่า
ผ่านซุ้มนะครับ สัญลักษณ์ 3 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ
แต่ถ้าผมเป็นกองเชียร์เจ้าถิ่นนะ ผมจะมองหาคนที่มีธงชาติอิตาลีคาดหน้าอก แต่ตอนนี้ต้องหาเขานานสักพักแล้วล่ะครับ เพราะว่าหลุดไปเยอะเลยนะครับนิบาลีเหนื่อยครับไล่ยากมากๆครับ
ครับที่พี่หนึ่งพูดว่ามีธงชาติคาดหน้าอกนั้นเป็นสัญลักษณ์ของนักปั่นคนไหนก็ตามที่ได้แชมป์จักรยานถนนในประเทศนะครับก็จะได้สัญลักษณ์นั้นไปไม่ว่าจะเป็นบัลเบเด้ที่มีธงชาติสเปนรวมทั้งนิบาลีที่มีธงชาติอิตาลีคาดอยู่ด้วยนะครับ
เอาละครับมาดูกลุ่มผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้อันดับที่ 1 เป็นซาคารินนะครับอันดับที่ 2 เป็นโคชิวิกและอันดับที่3 เบลเวอร์เดนี่คือนิบาลีครับที่ผมบอกว่าโดนทิ้งเยอะเลย แฟนๆมาวิ่งให้กำลังใจครับเตรียมตะโกนเชียร์นะครับตะโกนวิ่งไปตะโกนไปให้กำลังใจครับเจ้าถิ่น
เห็นไหมครับอยู่ 2 คันนะครับอิตาลีทั้งคู่นะครับพอสโตวิโวแล้วก็นิบาลีนะครับ ตอนนี้เหลือ 2.4 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับนี่คือกลุ่มที่ 2 ที่กำลังตามอยู่นะครับเอสบันชาเวสราฟาลไมก้าครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นบ๊อบยุงเกลด้วยบ๊อบยุงเกลตอนนี้หลังจากที่ขึ้นครองเสื้อชมพูได้แป๊บหนึ่งตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 3-4 stage หลุดไปไกลประมาณ 6-7 นาทีแล้วนะครับ
ใช่แต่ว่ายังไรเดอร์หรือว่านักปั่นดาวรุ่งแกก็น่าจะได้อยู่
ทิ้งห่างประมาณ 11-12 นาที
ใช่ครับ
ก็น่าจะลอยลำแล้วนะครับกับเสื้อนักปั่นอายุน้อยนะครับบ๊อบยุงเกลครับ
ซาคารินปั่นข้างหน้านี่เหนื่อยนะ
ครับ
เพราะว่ามือ GC ตัวเต็งของการแข่งขัน2คนจี้เข้ามาแต่ผมว่าเก่าที่สุดคือเวลเวอร์เด้ทั้งประสบการณ์และก็ลักษณะของการปั่นท้าย stage นี้ครับเวลเวอร์เด้ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับ
แต่ใครอยากเชียร์มวยเราคงต้องเชียร์โคจิไปยาวๆนะครับตอนนี้ถือว่าฟอร์มเหนียวหนึบเหนียวแน่นมากยึดเสื้อชมพูได้ไม่ปล่อยเลยนะ
คูชิวิกดูแล้วในการแข่งขันจีโร่ปีนี้ปั่นเหมือนหุ่นยนต์เลย ดูแล้วฟอร์มคงเส้นคงวามากแล้วก็นิ่งมากๆครับ กำลังใจดีครับ
แต่ว่าได้พระรองมา2 stage นะครับ stage 14 แล้วก็ 15 เข้าอันดับ 2 มาตลอดเขาหวังว่าวันนี้เขาจะคว้าแชมป์ให้ได้ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว
จะได้แค่หวังหรือเปล่า
ลุ้นกันนะครับ
เพราะเวลเวอร์เด้เองก็ไม่เคยชนะครับ ถูกป่ะ ซาคารินเองก็อกหักมาหลายทีจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแบบโชคร้ายครับ
ครับวันนี้ไม่ต้องพูดถึงกลุ่ม breakaway ครับอยู่หลังท้ายครับเพราะว่าวันนี้ทำเกมกันโอ้โหหนักหน่วงมาก GC ตอนนี้ GC แตกกระจายกันเป็น 3 กลุ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหน้าที่กำลังลุ้นคว้าแชมป์ stage อยู่กลุ่ม 2 ของเอสบันชาเวสกับบ๊อบยุงเกลและกลุ่ม 3 ของนิบาลีกับพอสโซวีโวครับ
แล้วคุณภาคไม่มองกลุ่มหน้าของซาคารินรวมไปถึงแอลฮันโดเวลเวอร์เดกับโคชูเป็น breakaway วันนี้
ก็ถือว่า breakaway กันมาระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าช่วงมัน 45 กิโลเมตรเลย
ใช่ อาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม breakaway ไปเลยอ่ะแต่กลายเป็นตัวเต็งซะนะครับที่หลุดออกมาไม่ถึง 2 กิโลเมตรสุดท้ายทางสวยจริงๆครับเนี่ยทางที่อิตาลีเขาทำดีมากแม้ว่าจะเป็นบนเขานะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็เลยทำทางหลวง ไปถึงสถานที่นั้นๆและนอกจากนี้แล้วทิวทัศน์ รอบๆมีเทือก
Would indeed, and look where he is, just weaving around,
เขาแอลป์เทือกเขา ต่างๆมากมายสวยสดงดงาม
sitting on the wheel of Zakarin.
จริง
ครับก็ถือว่ามี
Looks like Valverde is
ชมจักรยานแล้วก็มาได้มาแคม ปิ้งด้วยนะครับจะมี จุดที่พักเป็นระยะระยะแล้วก็จะเห็นเต็นท์ของคนดูที่มา
Tino and Vincenzo Nibali
แคมปิ้งแล้วก็มาดูการแข่งขันจักรยานแบบเกาะติดขอบถนน
fingers. It stabilised a little at
เลย
ใช่ครับ
120
โอ้โหเห็นใจนีบาลี่เลยครับยิ่งปั่นยิ่งเหนื่อยยิ่งปั่นยิ่งท้อยิ่งปั่นยิ่งล้าตอนนี้ตอนท้ายแล้วด้วยและโดนพรรคพวกเขาทิ้งไปเยอะเลยกำลังจะเข้าสู่กิโลเมตรสุดท้ายครับ
ครับจากที่อยู่ในกลุ่มของนักปั่น 5 ดาวตอนที่เริ่มต้นการแข่งขันครับดิเบลลี่บอเบเดแลนด้าตอนนี้ดิเบลลี่นั้นอาการหนักสุดในกลุ่มที่เหลือนะครับแลนด้าถอนตัวไปตั้งแต่ stage 10นะครับแล้วก็เหลือเพียงแค่ 2 คนที่กำลังอย่างน้อยครับต้องติดโพเดียมให้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นดิเบลลี่หรือบอเบเดครับแต่ลุ้นแชมป์เนี่ยค่อนข้างยากแล้ว
เขาหลอกให้ซัคคารินขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทั้งแวลเวอร์เด้กับคูชวิกเหมือนกับว่าหลอกให้ซัคคารินขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูครับจะเริ่มขยับกันเมื่อไหร่
ครับ แต่ซัคคารินก็ต้องบอกว่าต้องปรบมือให้ความใจสู้เขาจริงๆครับวันนี้จริงๆแล้วน่าจะยกรางวัล Competitive Award ให้กับเขามากกว่านะ
ใช่
บู๊จริงๆครับวันนี้
โอ้โห
ถือว่าใจสู้มากๆกับหลังจากที่จักรยานล้มไปโชคร้ายมีปัญหามาตลอดครับแต่ตอนนี้ใจก็คงยังสู้อยู่ครับ
ซัคคารินดูลำตัวครับมีอาการส่ายใช่ไหมแต่ว่าคนที่ตามมาสองคนคือคูชวิกและก็แวลเวอร์เด้ไม่มีอาการส่าย
เอาละครับ เล็งกันโคจิเปิดแล้วครับแต่บอลไม่ได้ก็ปิดได้ครับเอาละครับแย่งกันอยู่2คันปรากฏว่า
เขี้ยวว่า
ซัคคารินไม่ไหวแล้วนะครับ
แวลเวอร์เด้เขี้ยวมากโอ้โหมีบางลายมีปิดลายไม่ยอมไม่ขึ้น
ตามหลังมาตลอดแล้วก็มาเชือดหน้าเส้นครับอย่างที่บอกกันไปว่าในกลุ่มของ GC เขาสปรินต์ได้ดีที่สุดนะครับ
อเลฮันโดร เวลเวอร์เดชนะไปครับในการแข่งขัน stage ที่ 16 นะครับ 2 ชั่วโมง 58 นาที 54 วินาทีที่ 2 เป็นคูชวิกได้เวลาเดียวกันแต่ bonus time เวลเวอร์เดได้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นเวลเวอร์เดขยับเข้าใกล้คูชวิกอีกนิดหนึ่งในขณะที่อันดับ 3 เป็นอินุสุครินจากคาตูชานักแข่งรัสเซียครับ
ครับ
อูลิซี่
อูลิซี่นี่ครับพยายามจะสปรินต์ครับพยายามสปรินต์เข้าช่วงท้ายนะครับ
ชาเวสจุงโกส
ปรากฏว่าเป็นอูลิซี่ครับที่เข้ามาเป็นอันดับที่ 4 จนได้นะครับเข้ามาตามหลังของกลุ่มผู้นำ3คันอยู่ประมาณ 30 กว่าวินาทีนะครับประ
37 วินาที
มาณครึ่งนาทีนะครับประมาณนั้น
ครับ ที่ 5 เป็นจุงโกสครับที่เอสเตบันชาเวสเข้าที่ 8 นะครับราฟาเมกาเข้าที่ 9 แล้วก็วินเซนโซนีบาลีร่วงไปเลยครับนักปั่นอาสตาน่าเข้าเส้นชัยในอันดับที่
ครับ
11 แล้วก็โดนทิ้งโดยเวลเวอร์เดคูชวิก 1 นาที 47 วินาที
โอ้โห
เหนื่อยเลยครับเนี่ยครับเสื้อฟ้ากำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับโดนทิ้งไปเกือบ 2 นาทีในการแข่งขัน stage นี้
กลุ่ม GC อีก 2 คนที่หลุดไกลยิ่งกว่านิบาลีครับอามาดอร์เข้าอันดับ 19 ตามหลัง 3 นาที 20 วิ แล้วก็ลิโกเบโตอูลานจากคานาเดลคนนี้ โอ้โห ไปไกลยิ่งกว่าครับอันดับ 25 ตามหลัง 5 นาที 28 วิครับ นี่คือเฉพาะ stage เดียวนะครับ
โอ้โหโดนกินขาดเลยครับหมดแรงด้วยแหละครับจักรยานมีปัญหาในช่วงแรกอันนั้นไม่เท่าไหร่เพราะเขาสามารถไล่ทันเวลเวอร์เดและก็คูชวิกแต่ตอนหลังโดนทิ้งจริงๆครับ
ครับวันนี้บอมเบเดนั้นก็คว้าแชมป์ stage ครั้งแรกได้ในชีวิตของเขาใน Giro d'Italia ครับหลังจากที่เพิ่งมาแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งแรกด้วยอายุ 36 ปี แล้วก็ได้ bonus time ไปอีก 10 วินาทีครับ
Uphill time trial 2 days
ครูชิวิกเข้าอันดับ 2 ได้ bonus time 6 วิ แล้วก็ซาคาลินนั้นได้ 4 วินาทีที่จะลบไปจากเวลาเดิมนะครับ
จริงๆแล้วนี่บาลีถ้าเกิดไม่มีโพโซวิโวปั่นมาด้วยผมว่าแกช้ากว่านี้อีกอะ
ใช่นี่ยังช่วยกัน
อีกโพโซวิโวเข้าก่อน
บังช่วยกันนำตามมานะครับไม่งั้นโดนทิ้งไกลกว่านี้อีกนะครับนี่ครับของอันดับ stage นี้นะครับอย่างที่บอกกันไปครับบอไม่ได้อันดับ1ครูชวิกอันดับ2นะครับอันดับ3เป็นซาคาลินอูลิซี่อันดับ4ยุงเกลอันดับ5นะครับแล้วก็เอสบันชาเวสอันดับ8ไมก้าอันดับ9พอโซวิโวอันดับ10และดิบาลี่อันดับ11ตามหลังร่วมๆเกือบ2นาทีที่เสียเวลากันไปในวันนี้ครับ
ทีมที่ได้แต้มมากที่สุดในการแข่งขัน stage นี้คือสกายนะครับ เวลาของสกายนั้น 9 ชั่วโมง 4 นาที
We spent a long time
อเลฮานโดรเวลเวเดก็ดีใจกับชัยชนะครั้งแรกของเขาในการแข่งขัน Giro d'Italia ครับ
เขาบอกเขาตั้งเป้ามาในการแข่งขันรายการนี้ตั้งเป้าอยู่2 mission ด้วยกันครับ mission แรกคือคว้าแชมป์ stage ให้ได้แล้วก็ mission 2คือในการขึ้นโพเดียมให้ได้เขาบอกตอนนี้เขาทำไปได้แล้วครึ่งหนึ่ง
ถูกต้องนะครับ แต่เขาบอกว่าครูชวิกนั้นแข็งแกร่งจริงๆนะครับ เชื่อว่าเป็นแชมป์ได้ตอนท้ายสำหรับครูชวิกนี่ยกย่องครูชวิกเลยนะ บอกว่าครูชวิกตอนนี้เป็นเต็งหนึ่ง เพราะเวลารวมของครูชวิกนำอยู่นะครับ 63 ชั่วโมง 40 นาที 10 วินาที เอสวานชาเวสอยู่อันดับที่ 2 ตามหลัง 3 นาทีเป๊ะเลย
โอ้โห
เวลเวเดตามหลังไม่ถึง 3 นาทีครึ่ง
ยืดไปไกลเลยครับซิเบอรี่ครับหล่นไปอยู่อันดับ 4 ตามหลังถึง 4 นาที 43 วิเพราะวันนี้เขาเสียเวลาไปร่วมๆเกือบ 2 นาทีครับ
ครูชวิกครับได้ครองเสื้อสีชมพูต่อไปนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วในการแข่งขันคราวนี้เขาก็มั่นใจ และก็เขาเหมือนกับว่าควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ว่ามีการลุยกันพอสมควรในช่วงแรกของการแข่งขันทั้งนิบาลีทั้งเวลเวเดแต่เขาบอกว่าตำแหน่งของเขาก็ดีตลอด
ครับเสื้อน้ำเงินเมื่อกี้นี้ครับยังคงเป็นของดามิโนคูเนโกเก็บแต้มต่อเล็กต่อน้อยตอนนี้ทิ้งห่างไปเรื่อยมีโอกาสในการครองเสื้อผู้เจ้าภูเขาค่อนข้างสูงส่วนดิสโลครับวันนี้ก็ยังคงเป็นอันดับของเสื้อแดงอยู่แล้วก็โดนอูลิซี่ไล่มาเหลือ 8 แต้มวันนี้ครับใน stage 17 คืนนี้มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ stage เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
แต่เราไม่รู้นะว่านิโซโลกับอูลิซี่ใครจะได้เสื้อแดงกันแน่ยังไรเดอร์ครับยังเป็นเจ้าเก่านะครับผลงานดีมากๆครับ
เอ๊ะทำไมแก้มซ้ายมีรอยแดงๆด้วยครับพี่หนึ่งครับ
จุงโกสครับมีสาวๆมาจุมพิษน่ะ ตอนนี้นำเฮนาวจากโคลัมเบียอยู่
<laughs>
14 นาที 17 วินาที
โอ้โห น่าจะลอยลำแล้วล่ะครับเอาละครับไปดูการแข่งขันของค่ำคืนวันนี้ครับ stage 17 ครับวันนี้จะกลับมาแข่งขันของเหล่าเจ้าความเร็วกันอีกหนึ่งรอบครับเป็นการแข่งขันของพวก sprinter ครับพี่หนึ่งครับ
ระยะทาง 196 กิโลเมตร ออกสตาร์ทจากที่สูงนะครับจากโมเวโนกาซาโนเดอาดาแล้วก็ปั่นลงเขามาขึ้นเขา ลูกเตี้ยๆนิดนึงแล้วก็มีอีก 2 ลูกไม่สูงมากนักแต่ทางสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยลาดยาวเลยครับเป็นทางราบเลยนะครับ
ครับหลังจากลงเขามา
ก่อนจะ
80 กิโลเมตรครับเป็นทางราบยาวๆเลยไม่น่าจะใช่วันนี้ของ breakaway แน่นอนครับวันนี้ชิงชัยเจ้าความเร็วเพียงแต่ว่ามันไม่เหลือใครให้ sprint แล้วสิครับถอนตัวไปหมดแล้วนะครับ โรเจนมาเซลคิทเทล อังเดรไกเปิล อาร์นอร์ดเดอแมร์นะครับไม่มีใครแล้วครับเหลือเพียงแค่คนเดียวครับดิโซโล่ครับ
ใช่ครับ จะเข้าเส้นชัยที่คาสิโนเดอาร์ดานะครับ ระยะทางก็ไม่ถึง 200 กิโลเมตร และทางไม่โหดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกตัวเต็ง GC อาจจะต้องประคองตัวเกาะไปกับเขาด้วยแล้วกันนะครับ
ประคองตัว save แรงกันหน่อยนะครับแล้ววันนี้ลุ้นกันว่าดิโซโล่นั้นตอนนี้ครองเสื้อแดงอยู่แต่จะคว้าแชมป์เพื่อรักษาศักดิ์ศรีแชมป์เสร็จครั้งแรกชีวิตของเขาได้หรือเปล่าลุ้นกันในค่ำคืนนี้และตามไฮไลท์ได้ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมครับ 1 ทุ่ม 15 นาทีวันนี้ผมแล้วก็พี่หนึ่งลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ